ดีค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมค่ะ ปั่นลูกหม่อนค่ะ เก็บได้จากสวนเราเองเลยค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ เอามาปั่นแบ่งเพื่อนๆกินกันค่ะ ทำกินเองไม่ได้ใส่อะไรเยอะค่ะ ใส่แค่น้ำแข็งแล้วก็น้ำเชื่อมนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ลูกหม่อนไปเลยค่ะ แล้วก็ปั่น แล้วก็เสร็จ แล้วก็กินได้เลยค่ะ วันนี้ปั่นเยอะเลยค่ะ ปั่นได้ประมาณสามแก้ว แบ่งพี่ๆในซอยกินคนละแก้วค่ะ การันตีความอร่อยค่ะ อร่อยดีและมีประโยชน์ค่ะ มีอยู่จริงค่ะ ทำเองกินเองนักเลงพอค่ะ เดี๋ยวงวดหน้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวมาถ่ายทำให้ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ